แพ้เฮาอยู่บ่เนี่ย
โอ้โตเดี๋ยวบ่เห็นเจ้าของแล้วเว้ย
นะ
ตาบ่ดีแล้ว
ย้อนคำคุยไง
เดี๋ยวบ่เห็น เอาสิแพ้
ฮะ
เอาสิเอาตีมาลีตีคิด
แพ้คนคุย
ไอ้เบิ่งแล้ว เพียงจังหวะเร็วๆลองลงไปพี่น้องนั่งเสยเตยเว้ยวัน วันเป็นโรคเบาหวาน
ติดติดหนีทกสเด้
เออเสย
ติดหนีทกส
ลองลงไปเพียงจังหวะมันมันลองลงไป
เออเสียใจเด้อผู้บ่มาเนี่ยผู้บ่มาผู้บ่มาตอนหัวค่ำเสียใจเด้อ
แบบนี้สิแพ้
แล้วได้พี่
การนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เฮาลองเพียงจังหวะเร็วๆพี่น้องเพิ่นแบบ มันกระไรอยู่จัดไปเลยล่ำเรื่องต่อก่อนใส่เลยแบบนี้สิล่ะบรรยากาศ นั่นเห็นบ่ อย่าลงไปมันหนามืดมันบ่รอ งั้นแล้ว พุ่นพุ่น
อดใจก่อนทุกท่าน
ปั่นเชี่ยวมวยวะ
สองแปด
พ่อตะไหวคู่ตบมือ
เย็นไว้ก่อนอย่าหุนหันชมผลงานชาวคณะให้อวย มาเวลานี้
เป็นเรื่องเป็นเล่าพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้
นิทานเดียวมาตอนผมลูกแพรอุไรพร กำลังย้อนเข้าเรื่อง
โอ้ยคิดพอความเก่าความหลังเลย
หมอลำดีลี่กะเดียงเสียงอีสานแม่นกน้อย เสียงอีสานแม่นกน้อยบ่ถอยลาเพิ่นสาลี
ใจดีใจว่อนพี่น้องเอ้ยฮอดบอกนี่จะปีนโค้งเหล็กขึ้นลงขึ้นลงตามสบาย
บ่ได้เห็นแต่ละมือคือสีขาดทั้งใจ ไกลหรือไกลติดตามชม จมนำหมอลำเลือ
เห็นบ่เห็นบ่แบบนี้พี่น้องเพิ่นมักตั้งแบบเป็นเม็ดเป็นหน่วย
ง โยกไม่พร้อมเนี่ย
เอออุ้ยบันพรศักดิ์
คิดทอดเสียงฝันเห็นหน้า โตแสดงดารา อยากมาพออีกคือเก่า ติดตามข่าวหาบ่เศร้า รถกระเมาบ่ได้ยานเงินนั้นปวงบ่ทัน
โอ้ยแน่นอนเลย
คนกันมาหลายหมู่บ้านหลานขอขอบพระคุณแฟนผมสุดแสนสิดีใจ อบอุ่นในหรือไทยโลน
เนี่ย
ในกระมนผมยังชื่น
นี่
แม่นว่าวันหรือคืนเดือนปีย้ายได้กายผ่าน
พูด
ยังบ่ลืมพระคุณทาน
แม่นแม่น
ผมต้องการอยากพอเห็นอาท่านผู้ฟัง
โอ้ยพ่อหน้าพ่อตากันมื้อนี้ดีใจหลาย
บัดนี้
เป็นอย่างล่ะบัดใดล่ะ
บัดนี้ละ บัดนี้หันมาจ่าเบิ้งบ้าง จะเด็ดสื่อคือน้ำฉัน
โอ้ยพระเอกรุ่นต้นๆ
<laughs> ลูกกับนั้นทองเพชรมันมาไปบูนหน่อยเพียนเอา
ฮะ
หน่อยเพียนเอามันมาไป ลูกกับนั้นทองเพชร
บ่ทันได้เห็นหน้าวะ
หมู่คนได้เลือยอง
โอ้ย
บักอุดมมาไปบักอุดม
ยังบ่ทันได้เห็นหน้าอยู่
อยู่สองคนกับน้องนนสำลานเป็นบ้านอยู่ยังบ่ทันมีครูอายุเลยผ่านเข้า กายสิบเก้า เอิ้นว่าสาวโอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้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  โอ้ย ศรัทธา หา ทาน
โอ้ยพระเอกรุ่น รุ่นรุ่นรุ่นสองดาวรุ่งลูกแพรไหมไทยพี่น้องจดจำได้
เจ้าเสียเจ้าเสียขอเบาน้ำบ่
และ เอาเอาเบาเบาเบาเลยแพ้เบาเลย เออเบาเลย
จะเด็ดคือน้ำเบื่อน
เอา
กำลังเพื่อนน้ำสาวหัวใจเน่าอย่างมีครู
โต กำลังเปลี่ยนลง
อยู่กับพ่อเลยน้องใจยังของเกี่ยวสาว
กำลังได้กำลังได้ฟิว
เคยได้จากกาเว้าสาวหากบ่สนใจเขาลดเขาลดง้อไปมักเซียวกันสิขันซ้อน
นั่น นี่แล้วความเป็นเอกลักษณ์ของลูกแพร
เลยเกิดเป็นปัญหาห้อนสิไปว่อนมาพอ
นั่น
ให้ไปขออีกครั้งใจยังตั้งต่อผู้สาว
เป็นเรื่องเป็นเรื่องครับเป็นเรื่อง
บักบุญจันทร์
เป็นเรื่องลูกแพร พระเอกรุ่นต้นๆสองดาวรุ่งลูกแพรไหมไทยพี่น้องป้องไปกับหูจัก เรากาดหลังจากนั้นมาเนี่ยเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนถ่ายพระเอกเสียงดีพระเอกหน้าตาดีกะมีหลาย
ครับ
แต่ว่าพระเอกที่ เสียงเป็นตาสั่งที่สุดนี่คือสู่ลูกแพ้บ่ได้จะคนวะ
ว่า
ว่าเพี้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองรูปนี่บ่ได้เฮ็ดจังไดเดี๋ยวผู้
ฮะ
ผู้ผู้เฮ็ดมันมีสองรูปเอารูปไปยามพอยายหลอดให้ขึ้นเบิ่งแน่นะเดี๋ยวไหนแม่อยู่ก็ไปเสิร์ชเลย
เอาเอาพักพักพ่อกันเดี๋ยวไอ้มาที่นี่
เอาเลย
ไอ้ลองอีกจักพอเวลามันบีบเข้ามาแล้วเอาจากผมไหม